เป็นไงบ้าง9คนนี้มาร่วมงานกับสยามเซ็นเตอร์
สนุกมาก
สนุกยังไงฮะ
ทำสายไหม
หวานหวาน
หวาน
หวานวันวาเลนไทน์
ฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้าง
สนุกดีครับมีกิจกรรมให้ทำเยอะเลย
ครับ
พี่กันเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้ฝึก skill การพันสายไหมไม่เคยทำเลยทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยทำเลย ผมว่าผมเป็นคนที่ทำสวยที่สุดในโลกแล้วอ่ะ
ในโลกด้วยเหรอ
ถามทุกคนได้
แล้วทำไมถึงสติ๊กเกอร์เต็มไปหมดเลยพี่
อันนี้คือผู้ชนะ
เอาผู้ชนะ
ผู้ชนะที่ทำไม่สวยที่สุด
ว่ามองโลกในแง่ดีอยู่
อย่าพูดสิ
หลักฐานมันอยู่ในโลกโซเชียลอ่ะเนอะ
อ๋อโอเคงั้นก็ตามนั้นนะครับ
เป็นไงแต่ว่าวันนี้แฟนๆเยอะมากเลยนะ
ครับ
แบบตื่นเต้นไหมแบบตอนที่เราลงมาแบบมันมีแฟนๆจากทุกที่ทุกทางเลย
จริงวันนี้เยอะมากจริงๆ คือมีตั้งแต่เรียกว่าชั้น G แค่2อ่ะคือ G M 1 2มีหมดเลยนะครับ คือมีทุกชั้นเลยขอบคุณแฟนๆทุกคนมากที่ติดตามมาคอย support พวกเราทั้ง10คนนะครับผมก็โอ้เยอะมากๆมีทั้งข้างห้างข้างหลังข้างนอกห้างแล้วตอนนี้มีไป
ไปรออยู่ตรงนู้นแล้วใช่
มีข้างๆด้วยตอนที่เดิน
ใช่มีข้างๆด้วยมีขึ้น
คุณคิดว่าวันนี้มันจะเต็มยิ่งกว่าขนาดไหน
ไม่คิดว่า
คิดว่าจะขนาดนี้
วันนี้เขามาสร้างประวัติศาสตร์ลานค้าไปแล้วรอบนึง
จริงเหรอสร้างประวัติศาสตร์ลานค้าเหรอ
คนเยอะมาก
เมื่อไม่กี่วันที่แล้วนี่เอง
ชีเสิร์ฟชีจึง
แล้วยังไงเราจะมาเสิร์ฟเราจะมาจึ้งไหมพี่แม็ก
ก็อะไรนะครับ
เราจะมาเสิร์ฟไหมวันนี้เขาเสิร์ฟไปแล้วเราจะเสิร์ฟไหม
เสิร์ฟแบบไหนอะครับเสิร์ฟอาหารเหรอครับหรือว่า
ยังไงมา
ครับ
ไหมจะเสิร์ฟไหมวันนี้
เสิร์ฟครับ เสิร์ฟอะไรครับ
เสิร์ฟอาหาร
เสิร์ฟอาหารเอาเสิร์ฟอาหาร
เราคู่นั้นล่ะคู่แซ่บจะเสิร์ฟไหม
นี่คู่แซ่บยังไง
แซ่บไหน
นี่
อ๋อ
จะเสิร์ฟไหมจะเสิร์ฟไหม
โอ้จะเสิร์ฟป่ะ
เสิร์ฟครับเสิร์ฟอยู่
วันนี้เสิร์ฟเป็นอะไรดีคะ
สเต็กไหม
วันนี้เสิร์ฟเป็นทำไม
มาเวมนุษย์กล้ามเนื้อ
นั่นแหละครับก็ต้องรอดูครับ เพราะว่าผมรับรองว่า จะพยายามเสิร์ฟไปได้มากที่สุดตามความเหมาะสมนะครับ
เราคู่นั้นล่ะยังไง พายกอล์ฟ
นี่
เสิร์ฟ
เสิร์ฟตลอดอยู่แล้วแล้วคนสวยที่มาคนเดียวล่ะคะวันนี้จะเสิร์ฟยังไงล่ะ
เสิร์ฟเดี่ยวไปก่อนครับวันนี้
เสิร์ฟเดี่ยว
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเขาอยู่ในใจ
อ๋อ อยู่นั้นไป
เขาอยู่ในใจแล้วเขารู้ยังวันนี้เกงสั้นมากนะ
จริงเราก็ต้องมีจุดขายบ้างอะไรบ้าง
ข้างบนที่ปิดมิดชิดแต่ข้างล่างนี่มันเปิดสุดๆไปเลย
เปิดบ้างอะไรบ้าง
กางเกงยาวกว่าเสื้อนิดนึงนะ
อันนี้ก็เสิร์ฟครับ เสิร์ฟเหมือนกัน
อะไร
เสิร์ฟอะไรแม่
เสิร์ฟอะไรไม่มีอะไรเลย
เสิร์ฟสเต็ก
อีกไม่กี่วันจะ fan meet แล้ว spoil หน่อยซิ spoil โชว์คู่หน่อยสิ
อุ้ยนี่พอกันไป
เดินเขาเคย spoil ไปแล้วว่าเขาจะเป็นเอเรียลโผล่มาจากใต้เวที
เฮ้ย
ใครนะพี่เอิร์ธเหรอตอนไหนนะแม่พี่เอิร์ธพูดตอนไหนเหรอพูดไปเรื่อย ตอนนั้น
ใช่เขาบอกเขาจะเป็นเอเรียลโผล่มาใต้เวทีแล้วก็ให้ เออปอนเป็นเซบาสเตียน
จริงเหรอ
คนอื่นจะเป็นอะไร
ที่ซ้อมด้วยกันไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่
ปอนเป็น Under the Sea ของบาสเป็นไงโหนสลิง
อ่ะ
โหนสลิง
อันไหนอ่ะอันไหนพูดนี่ก่อนนะอ่ะยังไง
มีโชว์เล็กๆน้อยๆให้ละกัน
อ่ะอะไรนะ
เล็กๆน้อยๆครับ
เล็กๆน้อยๆมันจะหวานมันจะขมมันจะอะไร
มันจะหวานมากๆเลยครับพี่
หวานแบบไหนหวานแบบไหน
หวานแบบกาแฟร้อยอะไรอะ
กาแฟร้อยเลยเหรอมันก็จะมีขมที่อย่างนั้นอ่ะ
สนุกครับสนุกเป็นโชว์สนุกแล้วกัน
กาแฟ
ไปของพี่เป็นไงบ้างครับ
แล้วคู่พี่เงินราคาพี่เงินกับโอ๊ต
ว่าผมคิดว่าน่าจะเจอความไม่
เอาละ
มันจะเจอสิ่งที่แบบไม่คาดคิดอ่ะพี่เพราะว่าพวกเราซ้อมกันอย่างน้อยมากไม่ใช่ซ้อมมาอย่างเต็มที่มากครับผม
ซ้อมไม่อย่างน้อยมาก
ยังไงก็มันมีสิ่งที่แบบว่าคาดไม่ถึงแน่นอนครับเกิดขึ้น
คาดไม่ถึง
จริง
อ่ะแล้วพี่ว่าต้นหลิวล่ะ
ครับขี่คอมาเลยครับขี่คอมาเลย
เราข่มเขาเลยเหรอ
ใช่ก็ซ้อมยกขี่ขึ้นคออะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงอะไรคุณจะเอาบีเวอร์ขี่
บีเวอร์ขี่คอต้นหลิว
แล้วก็รอบไปวิ่งรอบไป
ใช่
อ่ะแล้วไปที่บาร์ล่ะคะแล้วโชว์อะไร ที่ไม่ใช่โชว์ตลกนะ
ไม่ใช่โชว์อะไรนะครับ
ไม่ใช่โชว์ตลก
ไม่มีตลกแน่นอนอยู่แล้วครับ
เราจริงเราจริง
ซีเรียส
มีแต่คนหล่อ
เราจริงมาตลอดอยู่แล้ว
ใช่เป็นเวเท่
จริงจังแค่ใน IG ค่ะที่อื่นอีกเรื่องหนึ่ง
IG ไม่มี
จริงจังแบบไหน
IG ไม่มีแล้วจี
เศร้า
จีปอม
จีโป
จริงจังแบบไหนพี่แม็กซ์จะจริงจังแบบไหน
คือเอาจริงๆมันมีหลายอย่างมากเลยที่มันเกิดขึ้นในโชว์นี้นะครับเอาจริงๆคือเราซ้อมกันเยอะมาก คือไม่คิดว่าจะซ้อมเยอะขนาดนี้คือซ้อมกันทุกวันนะครับตอนนี้นะฮะก็เดี๋ยวจริงๆบาสจะต้องตามเก็บ
บาสก็ต้องตามเก็บ
เพราะว่าเขาแน่นกันมาก
งานเยอะงานเยอะ
เยอะนะครับผมเดี๋ยวมาตามเก็บนะครับแต่เชื่อได้เลยว่าครบแน่นอนครบรถ
เงินยังไงบีเวอร์
พี่เงินเต้นสะบัดแล้ว
เฮ้ย
ผมไม่เคยเห็นพี่เงินเต้นเลยเนี่ย
คืออึ้งตะลึงอ่ะ
คือเลิศ
อึ้งตะลึงอ่ะ
บวบบวบบวบวบเลยป่ะพี่เอิร์ธ
บวบพี่แม็กนี้อึ้งบาสอึ้งเหมือนกันตอนนี้
ตอนนี้
เหมือนกัน
มาจะมาจะเป็น way ไหน เราจะมา way ไหน
น่าจะเป็นแอปอะไร ก็เป็น way ไหนเหรอ อยากให้รอติดตามดูมากกว่า เดี๋ยว spoil ไปเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้น
แต่ว่ามันมีหลาย ๆ คนน่ะเรียกร้องอยากให้แบบพี่โจฮันกลับมาหน่อยอย่างเงี้ยช่วยเรียกเขากลับมาได้ไหมคะพี่แม็ก
ได้ครับ เดี๋ยวลดก่อน 5 โล
อะไรนะ
ลดน้ำหนักก่อน5 โล
ไม่หมายถึงว่าเราสามารถเป็นพี่โจฮันให้แฟนๆได้ไหม
ในงานใช่ไหมครับ
ช่วยคลายออกมาได้ไหม
อาจจะได้แวะเวียนหาเจอโจฮันครับ
อาจจะมีบ้าง
อาจจะมีเจอบ้าง
ยังไงพี่เงินมันจะไม่มีโอกาสเห็นหรอ มันได้
มีครับ มีแน่นอนครับ เพราะว่าผมรู้จักโจฮันมานานครับ ผมเชื่อว่าโจฮันจะปรากฏตัว
เพราะว่าเราก็ขอเงินเขาตลอดอะเนาะจากในเรื่อง
แน่นอนครับผมก็ประมาณนั้นแหละครับ เราเรียกมาแล้วครับเรียกไปแล้ว
แล้วอย่างเงี้ยใน fan meet มันจะมีการ spoil pilot ของภาค2หรือว่าอะไรออกมาบ้าง
อันนี้
หมายถึงว่าในงานใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้
มี pilot แล้วเหรอ
ถ่าย pilot ไปแล้วหรือเปล่า
ของหลิวเพิ่งถ่ายไปแล้วยัง
คือถ้าเกิดถ่ายไปอ่ะ
เมื่อวันก่อน
ถ่ายไปแล้วเหรอ
เอาถ่ายไปแล้ว
เอ้าถ่ายแล้วเหรออันนี้บอกได้แล้วเหรอ
ไม่ก็ขอลงกันไปแล้ว
ก็พี่นิวลงรูปไปแล้ว
โอเคครับถ่ายไปเรียบร้อยแล้วครับผม
ก็
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงก็ได้เห็นแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าไปเปิดวันที่2หรือเปล่า
น่าเป็นวันนั้นวันเดียวแหละเนาะ อันนี้เขาบอกว่าเขาจะมีน้ำตาครั้งก่อนเขาบอกเราจะเป็นยังไง
เป็นสไตล์ต้นฟ้าใต้ฝุ่นอยู่แล้วต้องมีน้ำตาอยู่แล้ว
แล้วของเราเป็นยังไง
ของผมมาแนวแบบแนวไหน
แนวแบบ comedy ครับ เราจะเป็นแนวแบบว่าตลกตลกครับผม แล้วก็แบบ PLEAN ๆหน่อยๆครับ ใช่เป็น feel นั้น
แล้วไทเกอร์เดือนหนาวคะ
ไทเกอร์เดือนหนาวไม่ตลกเลยครับ ไม่ตลกเลยใน pilot ถ่ายมาแล้วมันแบบว่า
เครียด
ผมเครียดจริง แม่
เป็นเวที
แล้วเราภาพพิเศษเหรอคะจะมีอะไรให้ดูไหม
ต้องรอลุ้นครับอ๋อนี่ก็ยังลุ้นอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าเห็นนักเขียนกำลังเขียนอยู่อย่างเข้มงวด ใช่เพราะว่าเขาแก้ 3 4 5 6 7 8 9 รอบแล้ว
เขาแก้ตรงไหนอ่ะ
คือเขาทำให้มันเวอร์วังอลังการเรื่อยๆครับ
ให้มันจึ้งที่สุด
แน่นอน
แน่นอน
พี่เอิร์ธมีอะไรอยาก spoil ไหมเหมือนอยาก spoil คู่นั้น
อ๋อเดี๋ยวดูรอดู
มีแน่นอน
มีแน่
spoil
เพราะว่า
เอิร์ธบอกเอิร์ธ spoil
เหมือนที่ได้ถ่ายมาก่อนอันนี้เขาก็ยังแบบไม่ได้ปล่อยหมดเขาเหมือนเอาไปยำรวมกันอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้หนูเดา
หนูเดา
ขอให้ spoil ไม่ได้เดา
มาที่คำถามที่ทุกคนอยากรู้แน่นอนเพราะว่าอันอื่นอันนี้ยังไม่เห็นอันนี้ยังไม่เห็นอันนี้ยังไม่เห็นอันนี้เห็นไปบ้างแล้ว คลิปวันวาเลนไทน์อะค่ะ ซีนนั้นนานนะ
อ๋อ
take เดียว
take เดียวครับคือจริงๆมันมี2 cut ก็คือ2มุมกล้อง
2มุมกล้อง
ใช่ครับก็อย่างละ
take
อย่างละ take ใช่ครับ
แล้วเป็นไง Happy Valentine
ก็ ตื่นตกใจมาก
ก็เป็นครั้งแรกที่เห็นเหมือนกัน
ใช่เห็นพร้อมทุกคนเพราะว่าพี่นิวก็ไม่เคยเปิดฉากอ่างออกมา
ใช่
ใช่คือมีแค่ pilot ก็จะเห็น
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว2วิแต่ว่าพอวันวาเลนไทน์ปุ๊บพี่นิวปล่อย
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ไม่มีแล้วมีเท่านี้34วิ
แล้วในภาพพิเศษจะมีมากกว่านี้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันถามพี่นิวครับ
ให้เป็นเรื่องของภาพพิเศษ
ไม่รู้เลย
โอเคกันให้ทั้ง9คนฝากหน่อยฝากแฟนๆหน่อยเจอกันหน่อย
ไม่พูดพร้อมกันเลยเหรอ
พูดพร้อมกันเลยค่ะพี่เงินถ้าพี่เงินทำได้
5 4 3 2อ่ะบาสก่อน
ฮะ ฝาก fan meet
ได้หมดเลย fan meet ก่อน fan meet ก่อน
ฝากงาน
มาฟังอันนี้
ครับผม
ครับผม
แฟนๆไม่รู้จะไปที่ไหนก็ให้มา
โอเคครับ5 4 3 2ฝากแฟนๆทุกคนนะครับถ้าใครที่ วันวาเลนไทน์ไม่รู้จะไปไหนนะครับ
วาเลนไทน์เลยไปโรงพยาบาลไม่รู้จะไปเที่ยวไหน
ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะฮะ
เมื่อกี้ว่าพูดอะไร
วันวาเลนไทน์ หัวใจอ่ะ ไม่หัวใจอยู่
ไม่เพราะว่าเรามันรักตลอดมีความรักตลอดหรือเปล่ามันเลยเอาแต่
ถ้าใครที่ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็อยากจะชวนมาสยามเซ็นเตอร์นะครับผมเพราะว่ามีครบจบในที่เดียวเลยนะครับผม
ถูกต้องครับ
และทุกเทศกาลเขาก็จะจัด กิจกรรมน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับยังไงก็เชิญทุกคนนะครับ
ฝากแฟนๆหน่อยสำหรับ fan meet ใครไม่มีบัตรก็สตรีมมิ่งยังได้อยู่ อ่ะพี่เอิร์ธละกันน้องมาน่าจะหลุดละ
ค่ะ
มาน่าจะหลุด
ด้วยกัน ก็ตอนนี้ยังมีสตรีมมิ่งออนไลน์เป็นไลฟ์นะครับ มียังเปิดอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ยังมีบางบัตรที่มุมมองอาจจะจำกัดก็ยังมีขายอยู่ได้ในราคาที่ไม่ได้สูงมาก
ใช่ All Ticket นะครับ กดได้เลย
ทางนู้นมีอะไรฝากไหมคะ
ก็ ฝาก Forever You Part 2กันด้วยนะครับ ก็ ใกล้ที่จะ ใกล้ไหมเนาะ
เร็วๆนี้แล้วกัน
เร็วๆนี้แล้วกันเร็วๆนี้แล้วกัน ก็จะได้ดู something กันแล้ว ก็ฝากด้วยนะครับ
อยากดูด้วย
โอเคค่ะ ได้ค่ะ something กันแล้ว
ครับ
ถ่ายคำแค่คำมาด้วย
เปิดค่ะ
อ่า